ไปดูอีกจุดหนึ่งจากลุ่มน้ำมูลเมื่อสักครู่ที่ศรีสะเกษแฟงจะพาคุณผู้ชมย้ายไปดูแถบลุ่มน้ำชีตอนบนบ้างนะคะคืออิทธิพลของโนรูยังไปไม่ถึงลุ่มน้ำชีตอนบนแต่ก็มีการปักหมุดว่าน้ำท่วมแล้วเพราะก่อนหน้านี้เจอร่องมรสุมแล้วก็ฝนตกต่อเนื่องหลายวันจุดหนึ่งพาคุณผู้ชมไปดูที่ชัยภูมินะคะ ปักหมุดรายงานจุดนี้จากชัยภูมิ ในพื้นที่บ้านเซี่ยวตำบลบ้านค่ายอำเภอเมืองค่ะ นักข่าวพลเมืองคนนี้ค่ะคุณณทีนินกลัดรายงานว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาแม้ว่าพายุจะยังเดินทางไปไม่ถึงชัยภูมิแต่ฝนตกต่อเนื่องก่อนหน้า
น้ำได้เข้าท่วมจุดนี้เป็นวันที่ 2 ทางผู้นำหมู่บ้าน ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
น้ำชีก็เลยเอ่อท่วมเส้นทางสัญจร
ขณะนี้ตั้งเต็นท์กองอำนวยการ
ชาวบ้านและพระคุณเจ้าต้องใช้เรือในการเดินทางแล้วนะคะคุณผู้ชม หน่วยงานในท้องถิ่นผู้นำชุมชนก็จับมือกับคนในชุมชนค่ะระดมความช่วยเหลือผ่านศูนย์อำนวยการในพื้นที่นะคะเป็นการเตรียมความพร้อมของท้องถิ่นเองด้วยซึ่งก่อนหน้านี้มีการตั้งศูนย์อำนวยการไว้ก่อนแล้วนะคะลองฟังเสียงรายงานจากพื้นที่จากคุณณทีนินกลัดค่ะ
ด้านหลังของผมที่จะเข้าไปหาวัดบ้านเตี้ยวน้อย ซึ่งมีบ้านเรือนประชาชนอีก 40 กว่าหลังคาเรือนที่ได้รับผลกระทบอยู่ในขณะนี้การลำเลียงขนสิ่งของเข้าออก กำลังจะเกิดขึ้นณบริเวณจุดนี้
จากสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิถึงแม้ว่าในขณะนี้พายุโนรูยังเข้ามาไม่ถึงในพื้นที่แต่ก็พบว่ามีพื้นที่ได้รับผลกระทบแล้วโดยเฉพาะปัญหาจากน้ำในแม่น้ำชีบวกกับน้ำฝนที่ยังคงตกอย่างต่อเนื่องที่บ้านเซี่ยวน้อยตำบลบ้านค่ายอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิจากการลงพื้นที่พบว่าบริเวณนี้เป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าเป็นห่วง เพราะต้องประสบกับปัญหาน้ำท่วมถึง2 ปีซ้อนพระสงฆ์และชาวบ้านต้องอาศัยผู้นำเข้าดูแลช่วยเหลือในการเดินทางเข้าออกโดยเรือที่ทางหน่วยงานในพื้นที่จัดเตรียมไว้รวมทั้งในด้านอาหารการกิน จากการพูดคุยสอบถามกับทางผู้ใหญ่บ้านบ้านเซี่ยวน้อยหมู่ที่ 8 ตำบลบ้านค่ายอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังว่าระดับน้ำที่ทะลักออกจากแม่น้ำชีเมื่อช่วงบ่ายวานนี้ที่ผ่านมาโดยทางผู้นำและชาวบ้านรวมถึงหน่วยงานในพื้นที่ได้มีการเตรียมตัวเตรียมความพร้อมรับมือตั้งแต่
นี่เป็นสถานการณ์ที่ชัยภูมินะคะ